มีวิธีใช้ชีวิตอย่างไรครับ ที่ต้องอยู่กับคนดูถูกดูแคลนเรา และหลีกหนีไม่ได้ขอความเห็นหน่อยครับ ได้ครับพี่โพดเวลามีคนเราต้องสมมุติเราทำงานสมมุตินะสมมุติผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคนในบ้านคนในที่ทำงานคนในเพื่อนฝูงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าสมมุติเป็นที่ทำงานละกันเพราะเราก็ต้องเจอที่ทำงานอยู่แล้วใช่ปะ เขาอ่ะดูถูกเราเขาดูแคลนเราแล้วเราอ่ะลาออกจากงานไม่ได้ประเด็นคือเราอ่ะไปยอมรับในสิ่งที่เขาอ่ะว่าเราไปเอาคำหยาบคายคำดูถูกดูแคลนของเขามาเป็นของเราคือมันจะมีสองเรื่องใช่ป่ะเวลามีคนมาดูถูกดูแคลนเราอ่ะมันจะมีสองเรื่องก็คือเป็นเรื่องจริงกับเป็นเรื่องไม่จริงจริงไหม ถ้าเขามาดูถูกดูแคลนเราในเรื่องที่มันจริงแปลว่าเขากำลังชี้โทษเรา เรารู้แล้วว่าเฮ้ยก็มันจริงอ่ะแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรถูกป่ะก็มันจริง ก็มันพูดจริงใช่ป่ะก็ไม่เห็นต้องทำอะไรนี่ อย่างน้อยๆนะถ้าเราเห็นว่ามันไม่ดีแล้วเราควรเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะให้มันดีขึ้นกว่านี้ไม่ให้เขาดูถูกเราได้อ่ะก็ควรทำถูกไหมเนี่ยก็คือถ้ามันเป็นเรื่องจริง สองถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงถ้าสมมุติเขากล่าวตู่เราเขาโกหกไปอาศัยร้ายป้ายสีเรามาดูถูกดูแคลนเราด้วยคำไม่จริง ก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่ดีเพราะมันไม่จริง ใช่ไหม ไม่เห็นต้องทำอะไรเลยไม่มีใครมาด่าเราแล้วถ้ามันไม่จริงอ่ะก็แค่ก็ไม่ต้องทำอะไรนี่เวลาเขาด่าใครอ่ะเขามีวาจาประทุษร้ายเวลาเขาดูถูกดูแคลนเราเขามีวาจาประทุษร้ายอยากกดให้เราจมลงไปคำถามเราจำเป็นต้องจมลงไปไหม ไม่ได้จำเป็นเลยเขาพูดอะไรมันเป็นเรื่องของเขาเขาพูดวาจาประทุษร้ายเขาย่อมได้รับวิบากแห่งการประทุษร้ายนั้นไม่ใช่เราแต่เราอ่ะดันไปยึดมั่นถือมั่นในคำดูถูกดูแคลนเขาเอามาเป็นของเราแล้วเราก็มานั่งทุกข์ทำไมมันต้องดูถูกดูแคลนเราทำไมมันไม่ชมเราทำไมมันว่าเราอย่างเดียวเลยจะออกจากตรงนี้ก็ไม่ได้ก็เราไปยึดมั่นถือมั่นเอาคำของเขามาเป็นของเราเองอะ เราจะไปโทษใครอะใช่ปะ หน้าที่ของเราคืออะไรทิ้งไปเลย ก็พูดไปสิแล้วก็รู้ว่าอ่ะจริงใช่ไหมอ่ะจริงก็ไม่ต้องทำอะไรไม่จริงก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะมันไม่จริง ถ้ามันจริงอ่ะเราควรปรับปรุงตัวไหมปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นไหมแก้ไขที่ตัวเองใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าเราแก้ไขที่ตัวเองแล้วเราดีขึ้นแล้วเรา ทำความดูถูกดูแคลนนั้นให้มันหายไปได้แล้วอ่ะเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดแล้วอ่ะไม่ได้เป็นจริงตามนั้นแล้วอ่ะ แล้วเราต้องทำอะไรอีกไอ้คำที่เขามาดูถูกเราก็จะต้องหายไปถูกป่ะ มันหายไปด้วยความที่มันไม่จริงนั่นแหละใช่ไหม แก้ไขที่ตัวเองไม่ต้องไปแก้ไขชาวบ้านเราพยายามไปทำให้เขาแบบเฮ้ยทำไมปากเป็นแบบนี้วะหยุดได้ไหมควรไหมควรที่ต้องหยุดไหมทำไมทำสันดานแบบนี้วะเนี่ยเราพยายามแก้ไขคนอื่นอยู่ถูกเปล่า พอเราพยายามแก้ไขคนอื่นใครเป็นทุกข์อ่ะทีนี้เราแล้วเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะคนอื่นมันไม่เคยเป็นไปตามความพึงพอใจของเราถูกไหม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเวลามีใครมาว่าเรา เวลามีใครมาด่าเรา เวลามีใครมาดูถูกดูแคลนพยายามกดเราให้จม ไม่ต้องไปใส่ใจเลย เราทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิม เราถ้าเกิดว่าถูกคนในครอบครัวดูถูกดูแคลนหน้าที่ของเราคืออะไรทำตามหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นครอบครัว สมมุติเราเป็นลูก ก็ทำหน้าที่ลูกต่อไป เป็นพี่ทำหน้าที่ที่พี่ต่อไป เป็นแฟนทำหน้าที่แฟนต่อไป ไม่ต้องไปสนใจอะไร จะดูถูกอะไรใครอ่ะ มันไม่มีใครดูถูกเราได้เท่ากับตัวเราหรอก ถ้าเราไม่เอาคำดูถูกคนอื่นมาเป็นของเราอ่ะ ใช่ป่ะ เหมือนกันในที่ทำงาน ใครจะดูถูกดูแคลนเราไม่ต้องไปใส่ใจเลย เพราะเขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรในชีวิตเราขนาดนั้น ถึงแม้จะเป็นเพื่อนร่วมงานทำงานร่วมกัน แต่เรามาทำงานไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มารับคำดูถูกดูแคลนชาวบ้านนี่ เหมือนเขานั่นแหละ เขามาทำงานไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่มานั่งด่าชาวบ้านถูกเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วมาทำงานมาทำหน้าที่ของตัวเองไม่ต้องไปใส่ใจเลย ใครมันจะว่าอะไรเรา มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นวิบากของเขา แค่นั้นเลย